สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Maysayon Channel วันนี้จะมากินมะม่วงนะคะ
Wow.
กับน้ำพริกน้ำปลาหวาน กินเลยค่ะ
哎呦我的妈！
เปรี้ยวมากเลยค่ะ โอ้
เอาไม่ใช่
คำต่อไปค่ะ รอบนี้มะม่วงใหญ่มาก ขอใช้ลีลาดละกัน กินกันเลยค่ะ โอ้
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเมษาด้วยนะคะ